สวัสดีค่ะ วันนี้มิมิวจะพาทุกท่านไปทัวร์กาดหลวงกันนะคะ วันนี้มิมิวจะพาไปดูไปชมอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะที่กาดหลวงนะคะ จุดตรงนี้นะคะก็คล้ายๆไชน่าทาวน์ค่ะ ก็จะมีร้านทอง แล้วก็จะมีคนจีนมาพักอาศัยแถวนี้กันเยอะมากๆค่ะ ตรงนี้ก็ถ้าเป็นช่วงตรุษจีนก็จะมีงานมีกิจกรรมเกี่ยวกับงานตรุษจีนแถวนี้ด้วยค่ะ และตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นคิวรถสองแถว สายแม่ริมแล้วก็สันกำแพงแล้วก็แม่แตงค่ะ และนี่คือผลไม้แถบภาคเหนือค่ะ ที่มีชื่อว่าหมาหลอดนั่นเองค่ะ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็บางพันธุ์ก็จะแบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพันธุ์ที่มิมิวพามาให้ดูนี่คือเป็นหมาหลอดเปรี้ยวค่ะ เห็นแล้วก็น้ำลายไหลก็เลยจัดไปสักหนึ่งถ้วยค่ะ
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can.
จุดตรงที่มิมิวอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คือสะพานข้ามไปยังวัดเกตค่ะ เราก็จะเดินจากกาดหลวงไปยังวัดเกตค่ะ เดี๋ยวมิมิวจะพาทุกท่านเดินข้ามสะพานไปยังวัดเกตกันนะคะ หลังจากที่เราข้ามสะพานได้เรียบร้อยแล้วก็มาถึงแล้วนะคะที่วัดเกตการามค่ะ วัดเกตการามก็จะเป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในเชียงใหม่นะคะ แถวหน้าวัดเกตนะคะก็จะมีรูปวาดฝาผนัง รูปช้างแล้วก็แม่ค้าแล้วแม่ค้า กำลังทำร่มอยู่ก็เป็นสัญลักษณ์ของเชียงใหม่นั่นเองค่ะ
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
หลังจากที่เราเดินข้ามฝั่งกลับมายังฝั่งกาดหลวงนะคะมิมิวก็จะมาแวะซื้อดอกไม้แล้วก็หมากพลูเอาไว้ไหว้พระค่ะ แถวนี้นะคะเรียกว่าตลาดต้นลำไยค่ะก็จะมีดอกไม้นานาชนิดนานาพันธุ์มาวางขายกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็ใครที่จะจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานมงคลก็จะมาหาซื้อดอกไม้กันที่นี่ค่ะ และอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะคะ ช่วงต้นเดือนกุมภานี้นะคะ ก็จะมีกิจกรรมเทศกาล แห่รถดอกไม้บุปผาชาติกันนะคะ ก็จะเป็นงานประจำปีของเชียงใหม่ค่ะ ร้านค้าแถวนี้ก็จะครึกครื้นมากค่ะ เพราะว่าผู้คนก็จะมาจับจ่ายใช้สอยดอกไม้นานาพันธุ์ตรงนี้เพื่อที่จะไปประดับรถบุปผาชาติกันนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าตลาดต้นลำไยแล้วนะคะ เดี๋ยวมิวจะพาทุกท่านเข้าไปดูด้านในนะคะ ว่ามีสินค้าอะไรขายกันบ้างนะคะ ด้านในนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นของฝากค่ะ ก็จะเป็นของแห้ง ผลไม้แห้ง ขนมแห้งต่างๆนะคะ หลังจากที่เรารับชมตลาดต้นลำไยไปเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวมิวจะพาทุกท่านไปดูตลาดวโรรสค่ะว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ ตลาดวโรรสก็จะเน้นจำพวกของกินของฝากเหมือนกันนะคะ และมิมิวก็เดินมาสะดุดร้านร้านหนึ่งนะคะ นั่นก็คือร้านขนมหวานนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นขนมครกแล้วก็กุ้ยช่ายนะคะ และมิมิวก็จัดขนมครกมา1ถ้วยค่ะ และที่เห็นเป็นกระบอกกระบอกนี้นะคะ เขาเรียกว่าข้าวหลามค่ะ
ข้าวหลามกะ
ก็จะมีข้าวหลามกะทินะคะ แล้วก็ข้าวหลาม ข้าวเหนียวดำไส้ถั่วต่างๆนั่นเองค่ะ ข้าวหลามก็จะเป็นของกินจำพวกขนมหวานของหวานเนาะ แล้วก็จะมีกะละแมกะทิสดรสต่างๆอีกมากมายค่ะ ส่วนโซนนี้นะคะก็จะเป็นของฝากพวก แคบหมูไส้อั่วแล้วก็น้ำพริกหนุ่มแล้วก็แหนมอะไรแบบนี้ค่ะ
อะไรจ้า อะไรเจ้าอันไหนจ้า อะไรค่ะพี่หนุ่มจ้า อะไรจ้าอะไรจ้า
และก็มาถึงอาหารอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มิมิวมากาดหลวงทีไรมิมิวก็จะชอบมาสั่งนะคะนั่นก็คือ
เอายำข้าวฟืนเจ้า
ยำข้าวแลมฟืนนั่นเองค่ะ ยำข้าวแลมฟืนก็จะเป็นอาหารของไทยใหญ่นะคะ
เอาชุดหนึ่งเจ้า
แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นไทยใหญ่หรือว่า
ใส่ข้าวฟืนเหลืองแล้วก็ใส่หมี่
คนเมืองหรือว่าคนกรุงเทพก็กินได้หมดนะคะรสชาติก็อร่อยค่ะ
ของยำ
ก็จะเป็นการเอาข้าวฟืนแล้วก็หมี่เอามาคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงค่ะ แล้วก็จะมี ผักกาดดองแบบยูนนานใส่ไปด้วยค่ะ อร่อยมากๆเลยอะค่ะ
ใส่ผักส้มตัวนะเจ้า
ใส่ถุงเหรอคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ได้ของกินมาเพียบเลยนะคะ ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้นะคะมิมิวก็จะนั่งรถสันกำแพงนะคะ รถสันกำแพงก็จะผ่านหน้าบ้านที่มิมิวอยู่นะคะ ก็จะใช้บริการรถสันกำแพงค่ะ